ที่นอนยางพารา Seven Zone บวก เอช ดี Comfort รุ่น RESTA ที่นอน RESTA มีการผสมผสาน สอง วัสดุอย่างลงตัว ชั้นที่ หนึ่ง ยางพารา Seven Zone Latex ยางพาราที่ออกแบบให้มีความนุ่ม แน่น ต่างกันบนพื้นผิวเดียวกัน จะดูแลทุกสรีระของคุณได้อย่างถูกต้องที่สุด ที่นอนให้สัมผัสที่เด้ง แน่น แต่ไม่กระด้าง นอนง่าย ใช้ยางพารา Density แปดสิบห้า เกรดคุณภาพ น้ำยางที่ดีที่สุด ชั้นที่ สอง Adaptive Foam ชั้นโฟมที่มีความหนาแน่นสูง แต่ในขณะเดียวกันก็ยืดหยุ่น ช่วยเสริมการรองรับสรีระนอนนุ่มสบาย อีกทั้งยังเพิ่มความแข็งแรงทนทานของที่นอน ที่นอน RESTA มี สี่ ขนาด หุ้มผ้านอกกันไรฝุ่น ขนาด หกจุดห้า กับ แปดจุดห้า นิ้ว หุ้มด้วยผ้าคอตตอนเวลโล กันไรฝุ่นสีเทา ขนาด เจ็ด กับ เก้า นิ้ว ที่นอนยางพารานุ่ม แน่น นอนสบาย ต้องที่นอน RESTA